สักการะองค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลย ไม่ต่ำกว่า สามล้านบาทเลย สวัสดีครับ Opor for you วันนี้พาทุกๆท่านมาอยู่ที่นี่นะครับฉะเชิงเทราอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสักการะพระพิฆเนศองค์ยืนกันด้านในนะครับ ตามมาเลยครับ ก่อนที่เราจะไปบูชาพระพิฆเนศกันนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระพรหมกันก่อนนะครับ สาธุ เดี๋ยวเวียนเทียนท่านให้ครบทั้งสี่ทิศเลยนะครับ ผมพรหมมายะนะมะ สักการะพระพรหมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตามไปสักการะพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับ ใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับ ดูเอาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปบูชาท่านกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงด้านหลังขององค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านไปกราบสักการะท่านนะครับ ตามมาเลยครับ มาฉะเชิงเทราต้องมากราบสักการะท่านที่นี่นะครับ สามสิบหกจุดหนึ่ง โอเคครับ เข้าได้ครับผม อุ้ย พุ่งแรงมากเลยครับ หลังจากนั้นก็ต้องสแกน คิว อาร์โค้ดด้วยนะครับ เช็คอินสักหน่อยนะครับว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม สำหรับท่านที่มาโดยที่ไม่ได้นำของสักการะบูชามานะครับ เราสามารถที่จะมาเช่าตรงนี้ได้เลยนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีเครื่องสักการะขององค์พระพิฆเนศนะครับ
พอเสร็จแล้วขึ้นด้านหน้าองค์ใหญ่
ได้แล้วครับ ชุดบูชาองค์พระพิฆเนศครับ เดี๋ยวเราตามไปบูชาท่านพร้อมๆกันเลยครับ เนสายะนะมหาโอมสีคเน โอมสีคเนสายะมหาโอมสีคเนสาย ครับผมก็อิ่มบุญอิ่มใจกันไปแล้วนะครับสำหรับการบูชาสักการะองค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับแต่เมื่อสักครู่ที่เราผ่านมานะครับเราผ่านสวนปาล์มฟาร์มนกอยากรู้จังเลยครับว่าข้างในมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงสวนปาล์มฟาร์มนกแล้วนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะให้อาหารนกแล้วนะฮะแต่เมื่อกี้สอบถามจากพี่เจ้าหน้าที่แล้วนะครับที่นี่สวนปาล์มฟาร์มนกไม่ได้มีเฉพาะนกนะครับมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยตามมาเลยครับต้องบอกกันเลยครับว่าเราจำเป็นจะต้องเช่าจักรยานนะครับคันละห้าสิบบาทด้วยเนื้อที่ของฟาร์มทั้งหมดนี้นะครับมีเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ทำให้เราเดินไปไม่ทั่วถึงแน่นอนฉะนั้นเราต้องปั่นจักรยานไปครับไปครับไปที่แรกกันเลย และแล้วก็ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ นั่นก็คือการให้อาหารนกนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับนกนั่นเอง ตามมาเลยครับ เสียงที่ทุกๆคนได้ยินนะครับ นั่นก็คือเสียงนกนั่นเองนะครับ ว้าว ซ้ายมือนะครับจะเป็นห้องนิทรรศการนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนกได้ครับ เข้ามาเลย แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้สัมผัสกับนกไฮยาซินนะครับ ซึ่งเป็นนกที่มีราคาแพงมากๆเลยนะครับ ตัวนึงนะครับ ไม่ต่ำกว่า สามล้านบาทเลย อยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวเราตามไปอาหารกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ในกรงนกนะครับ ที่แพงที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือนกไฮยาซินตัวละ สามล้านบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารนกดูนะ พี่มันไม่จิกใช่ไหมครับ คือปากใหญ่มากเลยครับผมกลัวมาก อ๋อโอ้นี่นะครับ อุ้ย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 มันเกี่ยวๆครับ จังหวะปากมันแข็งนะครับ จับตัวนกไม่ได้ใช่ไหมครับ ห้ามลูบอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อ เอาละลูก พอก่อนนะหุยลิ้นเขานุ่มมากเลยนะครับ ตอนนี้เราจะไปให้อาหารตัวอื่นดูนะ ไปก่อนนะ เราจะทดสอบนะครับ ให้บินมากินนะครับผม นับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย อุ้ย ลูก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 อยู่นี่ ลูกอยู่นี่ ตื่นเต้นเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โห เก๋ไก่เป็นคนให้อาหารนกนะครับ เดี๋ยวขอดูดู โอ้ย ตัวเก่งมากเลย เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ดูนะว่าตัวไหนจะมาก่อนนะครับ เอาละครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ภารกิจการให้อาหารนกของเราเริ่มขึ้นหน้าบัดนี้ ห้าตัวนี้เงียบกิ๊บ <laughs> เงียบกิ๊บ เฮ้ยเอาละครับ นี่ โอ้โห บินมาลูกบินมา มา เอาละเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ นกแก้วน่ารักมากเลย ดูสิครับ เป็นเพื่อนใกล้ชิดกับมนุษย์อุ้ยน่ารักจังเลย เป็นกิจกรรมที่สามารถพาลูกๆหรือน้องๆนะครับ เข้ามาให้อาหารนกกันได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของผมแล้วนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าสนุกมากๆ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ให้มาเที่ยวนะครับ จะได้รู้ถึงความมีเสน่ห์ของนกพวกนี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบา ย เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับบริเวณสวนกวางนะครับไปครับไปอาหารกวางกันดีกว่า กวางนะครับวิธีการดูนะครับตัวผู้เนี่ยก็จะมีเขากวางนะส่วนตัวเมียก็จะเป็นตัวที่ไม่มีเขานั่นเองที่เป็นจุดๆนะครับก็จะเป็นกวางดาวนะครับส่วนที่ไม่เป็นจุดนะจะเป็นกวางรูซ่านะครับเดี๋ยวเราจะให้อาหารกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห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 เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห อ้าวโอ้โหโอ้โห มันคงหิวนะเนี่ยโอ้โหตัวตัวนี้ตัวนี้จ่าฝูงเนี่ยอุ้ยเฮ้ยตัว ตัวตัวนี้มันสะบัดเลยครับมันจ่าฝูงแน่เลยอ่ะ นี่อ้าวไป เอาละครับก็ให้อาหารกวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมยังเหลืออาหารแพะแล้วก็แกะนะครับเดี๋ยวลองไปดูที่ว่ามันจะกินเหมือนเหมือนกับกวางกันหรือเปล่าไปปั่นจักรยานกันดีกว่า ตามมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นึงแล้วนะครับนั่นก็คือบ้านแพะกับแกะนั่นเองลมเย็นมากๆเลยวันนี้นะครับตามมาครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะมาป้อนอาหารน้องแพะกับน้องแกะกันนะครับโอ้โหนี่เดี๋ยวนะสักครู่นะครับโอ้โหโอ้โหเราจะป้อนจากมือเลยนะครับนี่ ตันเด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 นเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเฮ้ยขี่ได้ด้วยอ่ะเหยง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 นี่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็ ขนนุ่มมากเลยครับนี่ อุ้ยอุ้ยเขาเขาแข็งมากเลยเพื่อน วันนี้เราก็ได้เจอกับสัตว์หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับภารกิจวันนี้นะครับที่ผมพาทุกคนมาเที่ยวสวนปาล์มฟาร์มนกแห่งนี้นะซึ่งต้องบอกกันเลยว่าปั่นจักรยานกันจนเหนื่อยเลยนะครับวันนี้ผมก็ได้ไปให้อาหารนกนะครับไปเที่ยวฟาร์มแกะฟาร์มแพะด้วยนะครับต้องบอกได้เลยว่าสนุกมากๆเลยนะครับวันหลังนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปอีกหลายๆที่เลยนะติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Opor for you สวัสดีครับบ๊ายบาย